ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ที่มาชมคลิปในช่องผมนะครับผม อันนี้ก็ วันนี้ผมจะมาสอนลงทะเบียน AirPay นะครับ ง่ายๆกันเลยนะแค่ไม่กี่นาทีก็เสร็จแล้วนะครับ ใครที่ดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ นี่ก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียน AirPay กันนะครับ การก่อนลงทะเบียนนะครับ เราต้องไปโหลดแอป AirPay มาก่อนนะครับ เข้าที่ Play Store นะครับผม โหลดมาแล้วครับ เราเปิดใช้งานแอปเลยนะครับ ลงทะเบียนง่ายๆนะครับ ไม่กี่นาทีก็เสร็จแล้วนะครับ ถ้าถูกวิธีนะฮะ ลงทะเบียนให้ถูกวิธีก็มาดูเลยครับ ลงง่ายๆว่ามีอะไรบ้างทุกขั้นตอนนะครับผม นี่ครับ ถ้าเราเปิดใช้งานแล้วนะครับ มันจะมาหน้านี้เลยนะครับ ให้เราใส่เบอร์มือถือเราเข้าไปนะครับ เบอร์มือถือเราไม่ต้องใส่เลข0ฮะนอกนั้นใส่9ตัวที่เหลือนะครับผม ใส่เข้าไปครับ มันจะส่งหมายเลข OTP มาให้ทาง ข้อความเรานะครับ ที่เราใส่เบอร์ไปส่งมาทางมือถือเรานะครับผม ให้เราเอารหัสที่เขาส่งมาให้มากรอกลงที่เขาส่งมาให้นะฮะเอามากรอกลงหน้าต่อไปนะครับผม รหัสที่เขาส่งมานี่ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ที่เขาจะส่งรหัส OTP มาให้ทางข้อความเรานะ เรามาใส่หน้านี้เลยนะครับ6ตัวนะครับ ที่เขาส่งมานะครับ เรามาป้อนใส่หน้านี้เลยนะครับ แล้วมันก็จะไปสู่หน้าต่อไปนะครับผม มันจะส่งมาทาง SMS นะครับ ให้เราเอามาใส่เลยนะครับหน้า6ตัวนะครับผม นี่เราก็มาสู่หน้าแรกของ AirPay แล้วนะครับ ให้เรามองอยู่ตรงข้างล่างครับ ที่มีคำว่าฉันอยู่นะครับ ให้กดเข้ากับตรงที่คำว่าฉันนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไปตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นมาให้เราลงทะเบียนนะครับผม ตรงคำว่าฉันด้านล่างขวามือนะครับ ของโทรศัพท์เรานะครับ มองไปด้านล่างนะครับมีคำว่าฉันนะกดเข้าไปตรงนั้นเลยนะครับผม ถ้ากดเข้ามาแล้วนะครับ มันจะขึ้นมาให้เรายืนยันตัวตนนะครับผม มันจะมีรูปถ่ายนะครับ มีชื่อเล่นนะครับ ถ้าเราใส่ชื่อเล่นแล้วนะครับ เขาจะให้ใส่ UID ของ AirPay เรานะครับ เป็นรหัสผ่านของเรานั่นเอง แล้วก็ใส่อีเมลของเรานะครับผม อีเมลที่เราสมัครไว้พวก Gmail อีเมลทั้งหลายแหละนะครับ ก็เอามาใส่ตรงนี้เลยนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนของเรานะครับ อันนี้ก็ถ้าเรายืนยันตัวตนเราเสร็จแล้วนะครับ มันจะมาสู่หน้านี้เลยนะครับ หน้านี้จะมี กรอกบัตรเลขบัตรประชาชนนะครับ อันแรกเลขบัตรประชาชน อันที่สองเลขหลังบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็ตามด้วยวันเกิด ตามบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็ตามชื่อภาษาไทย นามสกุลภาษาไทย ชื่อภาษาอังกฤษ นามสกุลภาษาอังกฤษนะครับ กรอกให้ครบนะครับผม นี่ครับ ถ้าเรากรอกข้อมูลส่วนตัวตามบัตรประชาชนเราเสร็จแล้ว เราก็มาหน้าถัดไปนะฮะ คือหน้านี้นะครับ เขาจะ กรอกที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะครับ กรอกให้ครบถ้วนนะครับ บ้านที่บ้านเล็กบ้านเกิดบ้านเลขที่นะครับ ผม ตามบัตรประชาชนนะฮะอันแรกเลยนะครับ อันที่สองนะครับ ตามที่อยู่ปัจจุบันนะครับ ที่เราทำงานหรือถ้าเราอยู่บ้านเราก็กรอกที่เดิมนะครับ แล้วก็อาชีพนะครับ อาชีพเราก็ลงไปเลยว่าเราทำอาชีพอะไรนะครับ เราก็ลงไปนะ อันสุดท้ายเราก็บริษัทที่เราทำนะครับ ลงให้ครบนะครับว่าอยู่ตรงไหนนี่ครับ ถ้าเรากรอกข้อมูลที่ทำงานเราเสร็จแล้วนะครับ มันจะมาสู่หน้านี้นะฮะ มันจะให้เราถ่าย เรารูปเรากับบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปบัตรประชาชนนะครับ หน้านี้นะครับ แล้วก็ถ่ายรูปหลังบัตรประชาชนนะครับสำหรับหน้านี้นะครับ ถ่ายลงไปเลยนะครับ เขาจะไปประมวลผลว่าตรงกับบัตรประชาชนหรือเปล่านะครับ ให้เราถ่ายรูปไป ให้ครบนะครับ ที่เขาให้ทำนะครับผม นี่นะครับ ถ้าเราถ่ายบัตรประชาชนเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาตั้งรหัสผ่านนะครับสำหรับการยืนยัน การทำรายการการชำระเงินผ่าน AirPay นะครับ ให้เราใส่รหัส 6 หลักที่เราจำได้นะฮะ ใส่ไปเลย ถ้าเราใส่รหัสเสร็จแล้วนะครับ เราก็รอ การยืนยันเลยนะครับ ทาง AirPay เขาจะยืนยันอีกที ถ้าเรามาสู่หน้านี้ถือว่าเรา ทำรายการสำเร็จแล้วนะครับ ก็รอแต่ทาง AirPay เขายืนยันมานะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มาชมคลิปผมนะครับ ถ้าไม่เข้าใจอะไรหรือไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ